เดี๋ยวเอาใหม่พี่น้องเมื่อกี้ไอ้มันบันทึกไม่จบเดี๋ยวผม อธิบายใหม่ ผมเข้าออเดอร์แท่งนี้อ่าเดี๋ยวนะแท่งนี้นะเพราะว่า เพราะว่าไงเนี่ยเนี่ย เนี่ยแท่งเขียวใหญ่นี่นะแท่งเขียวใหญ่เนี่ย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  เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีแนวผมตีแนวรับแนวต้านไว้ตรงนี้อยู่ เนี่ยแนวเนี้ย ตีแนวมาจากโน่นนะ เนี่ยมีเส้นแนวนี้อยู่อ่า มีเส้นนี้อยู่ อันนี้มีแรงซื้อขึ้นไปแล้วตอนนี้ผมก็ตีแนวเนี่ยมีแนวอยู่ตรงเนี้ยอยู่แนวหนึ่งมีแนวเนี้ย เนี่ยแรงขายมันดันขึ้นไปถึงโน้นนะ แรงขายมันดันขึ้นไป แล้วตรงนี้ แท่งเนี้ยมัน ตรงนี้มีแรงซื้อขึ้นไปแล้วมันซื้อขึ้นไป แรงซื้อขึ้นไปนี่นะตามแรงซื้อขึ้นมันจะมันจะขึ้นไปตามเส้นเส้นเทรนไลน์ระยะสั้นที่ผมตีขึ้นไปเนี่ยหนึ่งแท่ง แล้วก็แท่งเนี้ยแท่งอ่า pin bar บางคนเรียกแท่งบั้งไฟอย่างเงี้ยเนี่ย แท่งบั้งไฟบางคนอ่ะแท่งนี้เขาก็ซื้อขึ้นเนี่ยถ้าไม่รอ rejection อ่ะแพ้บางคนอ่ะ แท่งนี้ขึ้นไปแล้วเขาจะกดเปิดแท่งเลยเนี่ยหมายถึงแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งแดงเนี่ย คือมันต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อแรงขายไงเมื่อแท่งเขียวเนี่ยแท่งบั้งไฟที่เขาว่าเนี่ย อ่ะ เนี่ย มันมีแรงขายกดลงมาก่อนแรงขายกดลงมาถึงนี่เลย ถึงตัวเนี้ย ไม่ เอ่อ ถึงตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย หายไปไหนเออเนี่ย แรงขายกดลงมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็นี้ทีนี้มีแรงซื้อดันขึ้นไปมันถึงมาเป็นออกมาเป็นในรูป แท่ง แท่งบังไฟตัวนี้แท่ง pin bar ตัวนี้ แล้วแท่งนี้มันก็มันต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อกับแรงขายตัวนี้เลยเกิดเป็นแท่งอ่าเนี่ย เกิดเป็นแท่งไอ อะไรอะ แท่งลูกข่างตัวนี้ แล้วแท่งที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ย แท่งที่ผมเข้าออเดอร์ก็เหมือนกันมันก็มีแรงขายกดลง กดลงลงมาถึงตรงนี้เลยไง เนี่ย กดลงมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยมันมี rejection ตรงนี้ผมก็เลยกดขึ้นไป เพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันเนี่ยแท่ง pin bar แท่ง บั้งไฟตัวนี้มันก็ดันขึ้นไปเหมือนกันผมก็เลยกดเข้าออเดอร์ตรงนี้ขึ้นไป โอเคนะครับเข้าใจนะครับผม ขอบคุณครับ